โรงเรียนบ้านศาลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 บริหารงานโดย นายพดุงศักดิ์วันจงคำผู้อำนวยการโรงเรียน ขอรายงานผลงานนวัตกรรม การใช้หลักสูตรต้านทุจริต 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ชื่อผลงาน ความรู้คู่คุณธรรม สร้างสรรค์คนดีต่อต้านทุจริต ด้วยบ้านศาลาโมเดล
วิถีพุทธเหนี่ยวนำใจให้กายา สถานศึกษาปลอดภัยและพอเพียง
ความสำคัญของผลงาน ด้วยสังคมในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดผลกระทบทั้งทางด้านสังคม เศรษฐกิจ การศึกษา ครอบครัว ซึ่งส่งผลต่อนักเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม ก่อเกิดปัญหาคอร์รัปชัน ความรุนแรง ท้องก่อนวัยอันควร เห็นแก่ตัว และปัญหายาเสพติดเป็นต้นจึงก่อให้เกิดนวัตกรรมความรู้คู่คุณธรรม สร้างสรรค์คนดีต่อต้านทุจริต ด้วยบ้านศาลาโมเดลขึ้น เพื่อสนับสนุนส่งเสริม ให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความรู้คู่คุณธรรม และเป็นคนดีของสังคมต่อไป จุดประสงค์และเป้าหมาย เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายความซื่อสัตย์โดยส่งเสริมให้นักเรียนมีกระบวนการคิดในการต้านทุจริตทุกรูปแบบ และเพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียนสุจริต คิดดี มีวินัย ซื่อสัตย์ สุจริต พอเพียง และมีจิตสาธารณะ กระบวนการผลิตผลงานและขั้นตอนการดำเนินงาน ด้วยโรงเรียนบ้านศาลายึดหลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม เน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จึงได้คิดค้นนวัตกรรม ความรู้คู่คุณธรรม สร้างสรรค์คนดีต้านทุจริต บ้านศาลาโมเดล โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้น A Behavior ศึกษาพฤติกรรมของนักเรียน ขั้น A Analysis วิเคราะห์สภาพปัญหานักเรียน ขั้น N Networking โดยการสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงความร่วมมือในการปฏิบัติงาน ระหว่างบ้านวัดและโรงเรียน ขั้น S Staff คือการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ระหว่างผู้บริหารและครูผู้สอน ขั้น A Activity การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนต้านทุจริต โดยสอนให้รู้จักคิดแยกแยะ ดี ชั่ว ละอายต่อการทุจริต จิตใจเข้มแข็งต้านทุจริต และรู้จักหน้าที่รับผิดชอบต่อสังคม ขั้น L Lucent สร้างความเข้าใจด้านสุจริตและความโปร่งใส และขั้น A Achievement พัฒนาผู้เรียนให้บรรลุจุดหมายที่กำหนดไว้ ผลการดำเนินงานประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนโรงเรียนบ้านศาลา มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับที่ดี ทั้งยังเกิดทักษะกระบวนการคิด มีวินัย มีความซื่อสัตย์อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ ปัจจัยแห่งความสำเร็จ จากการบริหารกิจกรรมการเรียนการสอน โดยนำนวัตกรรมความรู้คู่คุณธรรม สร้างสรรค์คนดีต่อต้านทุจริต ด้วยบ้านศาลาโมเดล ประสบความสำเร็จได้ เพราะผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภาคี ต่างมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน ดังมีผลงานเชิงประจักษ์ที่ภาคภูมิใจอาทิเช่น โรงเรียนบ้านศาลา เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านศาลา เป็นโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี โรงเรียนบ้านศาลา เป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนบ้านศาลา เป็นสถานศึกษาปลอดภัย 5 ปีติดต่อกัน โรงเรียนบ้านศาลา เป็นโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School โรงเรียนบ้านศาลา เป็นโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนบ้านศาลา เป็นโรงเรียนเครือข่าย หลักสูตรต้านทุจริต และโรงเรียนบ้านศาลา เป็นโรงเรียนสุจริต เป็นต้น บทเรียนที่ได้รับจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยนำนวัตกรรม ความรู้คู่คุณธรรม สร้างสรรค์คนดีต่อต้านทุจริต ด้วยบ้านศาลาโมเดล พบว่า 1. โดยการนำหลักสูตรดังกล่าว เป็นวิชาเพิ่มเติม วิชาการป้องกันการทุจริต 2. เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 3. มีโครงการสร้างเสริม คุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล โดยการจัดกิจกรรมให้นักเรียนอย่างต่อเนื่อง 4. จัดกิจกรรมต้านทุจริต โดยความร่วมมือของคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน และ 5. มีการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาเป็นประจำ การเผยแพร่การยอมรับและรางวัลที่ได้รับ โรงเรียนบ้านศาลา มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ผ่านทางไลน์ เฟซบุ๊ก การจัดทำ QR Code โครงการผลงานต่างๆ ทั้งยังมีการประชาสัมพันธ์ผ่านโครงการ การจัดนิทรรศการอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ทั้งยังได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ โดยมีผลงานเชิงประจักษ์ต่างๆ มากมายอาทิเช่น ผลงานการพัฒนาสถานศึกษา ผลงานของผู้บริหาร ผลงานของครูผู้สอน และผลงานของผู้เรียน ทั้งในระดับจังหวัดและระดับชาติ
ถิ่นเหลืองดำเลิศล้ำวิชาการ แหล่งสถานเรียนรู้อันยิ่งใหญ่ ร่มรื่นเขียวขจีงามวิไล เราภูมิใจโรงเรียนบ้านศาลา ยิ้มง่ายไหวสวยกตัญญู การเชิดชูคุณธรรมนำคุณค่า วิถีพุทธเหนี่ยวนำใจให้กายา สถานศึกษาปลอดภัยและพอเพียง สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้ที่เจริญ พัฒนาความรู้วิชาทักษะให้
โรงเรียนบ้านศาลาได้จัดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนให้มีความสอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ โดยใช้วีดิทัศน์ ใบความรู้ ใบงาน สื่อการสอนนวัตกรรมต่างๆ ที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้ เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อผู้เรียนอย่างสูงสุด โรงเรียนบ้านศาลาขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้การรับฟังรับชม การรายงานผลงานนวัตกรรม การใช้หลักสูตรต้านทุจริต 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม โรงเรียนบ้านศาลา ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ
พัฒนาความรู้วิชาทักษะให้เพลิน ปรัชญา